ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ตอนนี้คุณนกก็หมด หมดเวลาทำงานแล้วนะคะกำลังเตรียมตัวจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวคุณนกจะ ทำ คลิปวิดีโอนะคะ สู่เพื่อนๆนะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกที่ติดตามคุณนกนะคะ มาดูกันนะคะ ระหว่างที่คุณนก เดินทางกลับบ้านนะคะ คุณนกจะถ่ายทำนะคะ คลิปวิดีโอระหว่างทางนะคะ ว่าประเทศสวีเดนตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะนะคะ และช่วงนี้หิมะจะสวยงามขนาดไหนนะคะ คุณนกจะพาทุกท่านไปนะคะ ติดตามคุณนกเลยนะคะ แต่คุณนกต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าอากาศเย็นมากๆเลยนะคะ หิมะไม่ได้ตกนะวันนี้นะ แต่ว่า หิมะตกเมื่อสองสามวันนี้ มันก็ลิกองเต็มพื้นเลยนะคะ หิมะไม่ตกแต่ว่า อากาศ เย็นมากๆเลยค่ะ อากาศเย็นติดลบนะคะ เมื่อสองสามวันนี้อากาศติดลบยี่สิบนะคะ แต่วันนี้นะคุณนกได้เช็คแล้วนะคะ อากาศติดลบสิบสี่ค่ะ ติดตามกันเลยค่ะ ไปดูหิมะสวยๆกันเลยค่ะ หิมะยามค่ำคืนนะคะ แสงสียามค่ำคืนว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกอยู่ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับบ้านพร้อมกันเลยค่ะ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone.
ค่ะ ตอนนี้คุณนก มาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็ได้ถ่ายทำ หิมะนะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ คุณนกก็ไม่สามารถที่จะถ่ายทำได้มากกว่านี้นะคะ เพราะว่าคุณนกต้องใช้ ถอดถุงมือแล้วก็ปิดเปิดปิดเปิดนะคะ คุณนกไม่สามารถที่จะ ถ่ายทำได้นานนะคะ เพราะว่ามือคุณนกเย็นหมดเลยนะคะ คือต้อง รีบนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกท่านเลยนะคะ ไม่สามารถที่จะทำคลิปวิดีโอถ่ายทำด้านนอกได้นานนะคะ เพราะว่ามันอากาศมันเย็นมากเลยค่ะ อากาศติด ติดลบสิบสี่นะคะ แต่ว่าเมื่อสองสามวันนี้ติดลบยี่สิบกว่านะคะ มันโออากาศเย็นมากเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณนกก็จะพูดเบาๆเนาะ เบาๆสมอง เพราะว่า หลายๆคลิปนะคะ สี่ห้าคลิปที่ผ่านมานะคะ คุณนกก็ทำ เรื่อง ข่าวหนักๆนะคะ ซึ่ง คุณนกว่าเออมันน่าจะเพียงพอแล้วเนาะ จะบทสรุปเป็นยังไงก็บทสรุปของหนุ่มโรงงานจะเป็นอย่างไรนั้น คุณนกก็ขอให้ทุกท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี คุณนกก็ติดตามข่าวสารนะคะ จากช่องทีวีใหญ่ๆนะคะ ว่าจุดจบจะเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับคุณนก คุณนกคิดว่ามันน่าจะพอแล้วนะสำหรับคุณนกเพราะว่ามันเป็น เรื่องที่หนักๆเนาะ หนักๆสมองว่างั้นเถอะ <laughs> คุณนกก็ เชิญชวนเพื่อนนะคะพูดเรื่องเบาสมองนะคะเรื่องเกี่ยวกับ ประเทศสวีเดนนะคะ อากาศตอนนี้เย็นมากเลยนะคะอากาศติดลบนะคะแต่ว่า เราก็มีถุงมือนะคะมีเสื้อกันหนาวนะคะ สามารถที่จะให้ความอบอุ่นต่อร่างกายของเรานะคะ เราก็ยังมีน้ำมีไฟใช้ตามปกตินะคะ ก็ใช้ชีวิตตามปกตินะคะการสัญจรไปมาก็ตามปกตินะคะ เราก็รอเวลานะคะ เดือนนี้ก็คือเดือน February February นะก็คือเดือน กุมภาพันธ์นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ ก็จะต้องรออีกนะคะเดือน Mars ก็ April Mars นี่ก็คือเดือนมีนานะคะแล้วก็ April ก็คือเดือนเมษาก็ถ้าไม่นับไม่นับเดือนนี้นะคะเพราะมันใกล้จะกลางเดือนนะคุณนกก็จะขอนับเดือนมีนากับเดือนเมษานะคะก็เหลืออีกสองเดือนนะคะก็ จะถึงหน้าหน้าโวนะคือหน้าใบไม้ผลินะคะคุณนกก็คงจะได้มีโอกาสทำคลิปวิดีโอนะคะ ถ่ายทำช่วงใบไม้ผลิให้โชว์ทุกท่านได้ได้รับชมกันเลยนะคะหลังจากนั้นพอหน้าวัวผ่านไปก็จะเป็นหน้าร้อน เป็นหน้าร้อนที่ ชาวสวีเดนนะคะพลเมืองของประเทศสวีเดนก็ต่างเฝ้ารอใช่ไหมคะเพราะว่าเราสู่ฤดูความหนาวเหน็บมาถึงหกเดือนนะคะเราก็ต้องการที่จะ สู่ช่วงฤดูหน้าร้อนนะคะอืมเนาะแล้วก็ช่วงหน้าร้อนนี่ พลเมืองประเทศสวีเดนก็ต่างเฝ้ารอเนาะแล้วก็หลายๆท่านเลยนะคะก็รอที่จะ semester นั่นก็คือ หยุดงานนะคะลาพักร้อนกันนะคะคุณนกเองก็ตั้งใจนะคะจะ ลาพักร้อนนะคะก็ไม่ทราบว่าจะกลับเมืองไทยหรือว่า จะขึ้นไปท่องเที่ยวที่ภาคเหนือของประเทศสวีเดนนะคะประเทศ ภาคเหนือของประเทศสวีเดนเนี่ยก็จะสวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามไม่แพ้ประเทศโนเวย์นะคะโนเวย์หรือชาวยุโรปาจะเรียกว่า Norge Norge เพราะว่า ถ้าแถบเอเชียบ้านเราจะเรียกโนเวย์ใช่ไหมคะแต่แถบยุโรปาแถบที่คุณนกอยู่นี่ก็จะเรียกว่า Norge อย่างประเทศสวีเดนนี่ทางแถบยุโรปานะคะเขาก็จะเรียกว่า Sverige Sverige เขาจะไม่เขาจะไม่เรียกว่าสวีเดนใช่ไหมคะแต่แถบบ้านเรานี่คือแถบ แถบเอเชียใช่ไหมคะก็จะจะเรียกประเทศ สวีเดนก็คือสวีเดนจะไม่เรียกว่า Sverige นะคะเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นความรู้เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามคุณนกนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึง ต่างเฝ้ารอถึงหน้า sommar sommar ก็คือหน้าร้อนเนาะ คุณนกก็เฝ้ารอเหมือนกันนะคะก็เหลือเวลาอีกสองเดือนนะคะคุณนกก็มีโปรแกรมนะคะว่าจะกลับเมืองไทยหรือว่าจะไปท่องเที่ยว ที่ประเทศ อิตาลีอิตาเลียนอิตาเลียนอิตาเลียนนี่ก็ถ้าคนไทยจะเรียกว่าอิตาลีใช่ไหมคะถ้าแถบยุโรปก็จะเรียกว่าอิตาเลียนเนาะอิตาเลียนคุณนกก็ตั้งใจอยู่นะคะว่าอยากจะไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวที่ประเทศอิตาลีนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะจะไปอิตาลีแต่ถ้าไม่มีโอกาสไปก็จะขึ้นภาคเหนือนะคะภาคเหนือนี่จะสวยมากเลยนะคะสวยเพราะทุกๆท่านที่ติดตามคลิปคุณนกมาตั้งแต่ ประมาณ คลิปที่ผ่านมานะคะคุณนกก็ พาทุกท่านไปเที่ยวที่ประเทศ นอร์เวย์นะคะ โอ้ทิวทัศน์นี่จะสวยมากเลยนะคะอันนี้คุณนกก็จะพาถ้ามีโอกาสเนาะถ้าไม่ไปเที่ยวที่ประเทศอิตาลีก็จะขึ้นภาคเหนือของประเทศสวีเดนนะคะประเทศสวีเดนก็มีทิวทัศน์นะคะภูภูมิประเทศนะคะเหมือนประเทศนอร์เวย์เลยนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะก็ทุกท่านที่ติดตามคุณนกนะคะก็รอติดตามนะคะคลิปการท่องเที่ยวของคุณนกนะคะก็รออีกประมาณสักสามเดือนเนาะ หน้าหิมะอีกสองเดือนก็จบแล้วนะคะก็หน้าโวหน้าโวคุณนกก็ยังจะไม่ยังไม่ท่องเที่ยวนะคะคุณนกก็จะนารอหน้า มิถุนามิถุนากรกฎาเนี่ยคุณนกก็จะมีโปรแกรมแล้วว่าคุณนกจะไปที่ไหนนะคะ ก็อยากจะ ถ้ามีโอกาสเนาะไปเที่ยวอิตาลีก็จะได้ทำคลิปวิดีโอนะคะคลิปดีๆนะคะเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะว่าประเทศอิตาลีเนี่ยก็สวยงามอย่างไรอันนี้คุณนกแค่พูดเกริ่นๆนะคะคุณนกยังไม่ได้ ตั้งโปรแกรมไว้นะคะ ก็แค่มีความคิดว่าอยากจะไปนะคะก็ อีกแนวความคิดหนึ่งที่ตั้งใจนะคะ พักร้อนนะก็จะขึ้นไปภาคเหนือนะคะเพราะว่าคุณนกเคยขึ้นไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะคุณนกขึ้นไปประมาณหกวันนะคะเดินร้อยกว่าโลนะคะ ทิวทัศน์สวยงามมากๆแต่ว่าตอนนั้นคุณนกยังไม่ได้ทำช่อง YouTube ใช่ไหมคะก็เลยไม่ได้เก็บคลิปวิดีโอไว้ก็ส่วนมากจะถ่ายถ่ายแล้วก็จะทิ้งไปแต่ตอนนี้นะคะปีนี้นะคะถ้าคุณนกมีโอกาสนะคะขึ้นไปเที่ยวทางภาคเหนือของประเทศสวีเดนนะคะ คุณนกก็จะถ่ายทำคลิปวิดีโอนะคะจะจะเก็บ ทิวทัศน์นะคะทัศนียภาพนะคะธรรมชาตินะคะที่สวยงามของประเทศสวีเดนภาคเหนือนะคะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะถ้าท่านทุกท่านที่ติดตามคุณนกก็จะเห็นนะคะจะเห็นแล้วจะตกตะลึงนะคะว่ามันสวยงามมากๆเลยนะคะมันเป็นมันเป็นธรรมชาตินะคะมันไม่เหมือนประเทศนอร์เวย์นอร์เวย์นี่สามารถที่จะขับรถเข้าไป เที่ยวชมธรรมชาติเลยได้ใช่ไหมคะแต่ ประเทศสวีเดนเขาจะไม่อนุญาตนะคะไม่จะไม่มีไม่สามารถที่จะ ขับรถเข้าไปได้นะมันจะเป็นถนนเล็กๆอะค่ะ เป็นถนนธรรมชาติที่ มีผู้คนนักท่องเที่ยวเท่านั้นเองนะคะที่จะเดินไปเที่ยวชมตามธรรมชาตินะคะคุณนกก็จะไปถ่ายวิวสวยๆนะคะภูเขาหัวโล้นนะคะที่มัน ที่มันไม่มีต้นไม้ใหญ่ๆยืนต้นเลยนะคะมีแต่มอสนะคะเพราะว่า ถ้าขึ้นไปเขตภาคเหนือนะคะมันจะเป็นภูเขาหัวโล้นต้นไม้ยืนต้นไม่สามารถที่ยืนต้นได้เพราะมันอากาศมันเย็นมากเลยนะคะมันก็จะเป็นหญ้ามอสนะคะเป็นหญ้ามอสขึ้นแล้วก็ มีหิมะนะคะตกค้างอยู่บนยอดเขานะคะ แล้วก็จะมีน้ำตกนะคะ น้ำตกนี่ประเทศสวีเดนนี่น้ำตกมากมายเลยนะคะ ทิวทัศน์ที่คุณนกจะพาถ้ามีโอกาสนะภาคเหนือนะ คุณนกจะให้ทุกท่านชมเลยนะ มีทั้งแอ่งน้ำตามธรรมชาติแล้วก็น้ำตกนะก็สวยงามมากๆ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะคะ คือธรรมชาติของประเทศสวีเดนยังไม่ถูกทำลายนะคะ เพราะว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองประเทศสวีเดนเขาจะไม่อนุญาตให้ขับรถผ่านไปนะคะ เนาะ ก็เป็นทางเล็กๆเดินกันนะคะ คุณนกก็ ต้องการที่จะทำ คลิปวิดีโอนะคะ ธรรมชาติของประเทศสวีเดนสู่ สายตาต่อ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกที่ติดตามคุณนกนะคะ ก็ไม่แต่พลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะ ก็ สาธารณชนนะคะ สามารถที่จะติดตามคลิปวิดีโอดีๆของคุณนกได้นะคะ ก็รอติดตามนะคะ ว่า หน้าร้อนนี้คุณนกจะนำพาทุกท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกไปเที่ยวที่ไหนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ พูดถึงหิมะเนาะ ตอนนี้คุณนกก็นั่งอยู่ใน ห้องส่วนตัวนะคะ ห้องส่วนตัวคือที่พักของคุณนกคือคืออพาร์ตเมนต์นะคะ อพาร์ตเมนต์หรือ เรียกภาษาสวีเดนก็คือ lägenhet นั่นเองนะคะ ภาษาสวีเดน lägenhet นะคะ ภาษาไทยก็คืออพาร์ตเมนต์นะคะ ทุกท่านที่ตามคุณนกก็เรียนภาษาสวีเดนไปกับคุณนกด้วยเนาะ <laughs> แต่คุณนกก็ไม่ได้เก่งภาษาอะไรมากมายนะคะ ก็รู้สึกมีความสุขนะได้พูดคุยเนาะ ก็หลังจากที่นำพาทุกท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกที่ติดตามคุณนกอยู่ ติดตามคลิปวิดีโอของนก เกี่ยวกับข่าวสารมันมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะหนักสมองเนาะ วันนี้เราจะไม่ซีเรียสนะคะ แล้วก็ ต้นคลิปคุณนกก็ นำพาทุกท่านนะ รับ รับชมรับฟังเพลงประกอบเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาพูดคุยกันเนาะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Kanlayapha Madam ด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ